โดย nature ผมเนี่ยก็ผมยึดหลักคำหนึ่งอยู่แล้วนะ never give up ไม่ว่าทำอะไรเราไม่ยอมแพ้
ใช่ไหมพี่
บางคนคิดว่าเอ้ยอยากไปเร็วอยากรวยเร็วก้าวกระโดดไปเลย แต่พอถอยมาลืมกับคนที่เขาค่อยๆไปเนี่ยผมว่าสุดท้ายผ่านเวลาผ่านไปเนี่ยคนที่ค่อยๆไปมันก็แซงคนที่ไปอย่างเร็วแล้วหกล้มไปตลอดทางนะทำธุรกิจเนี่ยผมบอกอย่างหนึ่งเลยนะขาดทุนไม่เป็นไรถ้ามีสภาพคล่อง แต่ถ้าขาดทุนด้วยไม่มีสภาพคล่องด้วยเนี่ยไปยากจะแนะนำดีหรือไม่ดีก็คือต้องเบี้ยวแบงก์ก่อน <laughs> อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
โอเคตอนนี้เริ่มจะเปลี่ยนยุคจากน้ำมัน
ใช่
แล้วเป็นไฟฟ้าแล้ว susco ปรับตัวอย่างไรครับ susco ปั๊มน้ำมันของคนไทยที่มีสถานีบริการมากกว่า สองร้อยหกสิบ สาขาทั่วประเทศ สู่ธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคต susco เปลี่ยนภาพจำเหล่านี้ได้ยังไง มีแนวคิดการบริหารธุรกิจแบบไหน ร่วมหาคำตอบไปพร้อมกับผมเป้ ไอเฮิร์บ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษ The Inspiration ผมอยู่กับพี่เอกหรือคุณเอกชัยฤทธิ์สิมะโรจน์ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัท susco จำกัดมหาชนครับ สวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จุดเริ่มต้นของ susco เนี่ยเริ่มต้นเป็นมาอย่างไรครับพี่เอกครับ
ก็ susco นี่ต้องบอกว่าปัจจุบันก็เป็นหนุ่มใหญ่แล้วนะอายุก็สี่สิบเจ็ด
หนุ่มใหญ่
ปีแล้ว
สี่สิบเจ็ด ปีครับผม
ตัวบริษัทนะครับเริ่มก่อตั้งเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กันยาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ โหนานมากแล้วก็เดิมเนี่ยก็คือทางคุณ
พี่ก่อตั้งคนแรก
ทางคุณพ่อทางคุณพ่ออ่าก็ก่อตั้งเป็นบริษัทเดินเรือ
อ่าคุณพ่อ ครับ
ขนส่งน้ำมันทางทะเล
ครับผม
นะครับก็ร่วมกับคุณอาแล้วก็เพื่อนๆก็ทุนจดทะเบียนตอนนั้นห้าล้านบาท
อืม
แล้วผมอยู่ป
อืม
ห้า เดี๋ยวนี้อาจจะไม่คุ้นป ห้า นี่นานแล้วก็บอกว่าเป็นผู้ถือหุ้นที่อายุน้อยที่สุดนะตอนนั้น
<laughs> โอเคครับ
แล้วก็ทำธุรกิจน้ำมันทำมาเรื่อยๆก็ทำมาหลายปีจนมีอยู่ช่วงหนึ่งทางคุณอาก็เริ่มเข้ามาช่วยคุณพ่อดูก็มีความเห็นว่าเอ๊ะเราทำไมไปขนน้ำมันให้ผู้ค้ารายใหญ่อย่างเดียวสมัยนั้นมีแค่ปตทเพิ่งเกิดหลังซัสโก้ด้วยซ้ำไป
อืม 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 รู้ไหมเนี่ย susco เกิดมาก่อนนะครับอ่า
สมัยก่อนสามทหารไงปั๊มน้ำมันสามทหาร
ไม่
แล้วเขาแปรสภาพเป็นปตทแล้วทำไมนั้นจริงๆมีเอสโซคาลเทคเชลที่หลักๆเลยมีแค่สามรายเท่านั้นเอง
ซึ่งไอ้ Caltex เอสโซตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นของต่างชาติใช่ไหม
ต่างชาติหมดเลยตอนนั้นต่างชาติหมดเลยนะแล้วเราก็ขนน้ำมันให้เขาก็มีความคิดว่าเอ๊ะธุรกิจมันน่าจะดีนะเพราะเราขนให้บ่อยเหลือเกิน
อ่า นะครับ เอ
ก็เลย่เลยคิดมาทำปั๊มน้ำมัน
อ ปตทเนี่ยน่าจะเป็นของรัฐบาลส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
เราเป็นปั๊มน้ำมันเอกชน
ใช่
รายแรกของประเทศไทยใช่ไหมครับ
ใช่ ก็ณตอนนั้นก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเราก็คิดว่าเอ๊ะน้ำมันไทยเราไม่น่าจะนึกว่ามันเป็นไฮเทคไงเราก็เลยนะช่วงนั้นก็เลยไปหา partner คือโมบิลโมบิลมาถือหุ้น
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนหลังก็มา split มาโดนเอสโซ take ไปก็เป็น Exxon Mobil
อ๋อ ครับผมครับ
นะมันก็เล่าย้อนหลังไปนิด
แล้วพี่เอกเนี่ยเปลี่ยนจากตอนที่บอกเป็นขนน้ำมัน
อ่ามาทำปั๊มน้ำมันเป็นผู้
แล้วมาเป็นอะไรต่อครับเป็นปั๊มเลยใช่ไหมตอนนั้น
อ่าเป็นผู้ค้าน้ำมันตามมาตราหกสมัยนั้นตอนนี้ก็เป็นมาตราเจ็ดก็คือมีสิทธิ์นำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศได้แล้วก็ตั้งปั๊มน้ำมันได้เอาน้ำมันเข้ามาขายเองได้
ครับ ตั้งได้ คือตั้งแต่ขนส่งก็เลยตั้งปั๊ม
ทางปั๊มแล้วก็เพราะเรารับน้ำมันมาอยู่แล้วเรารู้ว่า
อ่า
channel จะซื้อน้ำมันที่ไหนยังไงมาจากสิงคโปร์
อ่า
แรกๆจะมาจากสิงคโปร์
แรกๆมี กี่สาขาครับพี่
น้อยมากแห่งแรกเนี่ยอยู่ที่ท่าชนะนะจังหวัดสุราษฎร์ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพ
แสดงว่าพื้นเพพี่เป็นคนแถวนี้
ไม่ผมคุณกรุงเทพแต่ว่าเราไปเซ็นสัญญากับโมบิลเนี่ยโมบิลบอกว่าปั๊มน้ำมันรอบรัศมีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรจากกรุงเทพเนี่ยไม่ให้ตั้งตาซัสโก้
อ่าอ่า ทำไมถึงมาเป็น susco วันนี้ครับพี่ แล้ว susco มีความหมายอย่างไร อันนี้ผมว่าทุกคนคนไทยจริงอยากจะรู้เหมือนกัน
อ่า เดิมก็เป็น เอส ยู เอส ซี โอ สยาม ยูไนเต็ด เซอร์วิส คำย่อมันคือ เอส ยู เอส แรกๆเราทำปั๊มเราไม่มีประสบการณ์เราก็จ้างผู้บริหาร
อืม
X จาก เอส โอ มาทำเขาก็บอกไอ้ชื่อเอส
อืม
ยูเอส เนี่ยมันจำยาก
อ่า
มันจะควรจะ เอส โอ อะไรอย่างนี้บ้างเขาก็เลยตั้งว่า susco
อ๋อ
อ่าแต่ชื่อบริษัทเนี่ยบริษัทสยามสหบริการจำกัดมหาชนอยู่หลายปีมากเลยนะนี่เล่าข้ามเลยเราพยายามอยากเป็นชื่อเดียวกันคือ susco จำกัดมหาชนเนี่ย
อื
แต่ปรากฏว่ามีคนไปจดทะเบียนชื่อ
ม
susco ไว้เราเพิ่งได้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเองนะที่ได้เป็น
อ๋อ
susco จำกัดมหาชน
โอเคเข้าใจแล้วพอเปลี่ยนชื่อปุ๊บเป็น susco ปุ๊บมันก็เข้าธีมกับเอสโซ
<laughs> อ่าอะไรเงี้ย
เขาเทคอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วพี่เอกมารับช่วงต่อจากคุณพ่อมาถึงพี่ช่วงเวลาไหนตั้งแต่ป
อ่าอะไรเงี้ยใช่
ห้า มาแล้วพี่เรียนรู้อะไร
<laughs> ปกติทั่วไปสมัยนั้นนะจบวิศวะก็ไปเรียนต่อ เอ็ม บี เอ กลับมาพอดีก็กลับมาตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ย้อนไปเยอะเลยนะ
ตั้งแต่ที่พี่เรียนก็คือเรียนเมืองไทยที่นี่
ใช่แล้วไปต่อปริญญาโทที่อเมริกา
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ส่งไปเรียนต่างประเทศสาขา
ที่อเมริกาอ่า
เอ็ม บีเอ
เอ็มบี เอ
คือจบตรีที่ไทย
ใช่วิศวะที่เกษตรอ่า
แล้วก็ คือเรียกง่ายๆว่าที่บ้านน่ะปูทางแล้วว่าต้องกลับมาต้องมาบริหารกิจการที่บ้าน
กลับมาช่วยใช่
พี่เป็นลูกชาย
คนโต
คนโต
อ่าแล้วในเหล่าพี่น้องก็เป็นเรียกว่าเหล่าพี่น้องกันนี้ก็เป็นคนแรกที่ได้ไปเรียนเมืองนอกหลังจากคุณอาที่ไปเรียนสมัยรุ่นโน้นแล้วนะ
อ่า ยุคนั้นเนี่ยผมว่าการเรียนต่างประเทศอะ
ก็ลำบากพอสมควรเวลาไปสนามบินต้องมีคนมาส่ง
ยากมาก ใช่ไหมลำบาก
<laughs> แบบเอาพวงมาลัยมาให้อะไร
<laughs> ออกเลย
ขึ้นไปเดินบันไดมีบันไดขึ้นเครื่องบิน
ครับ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  ตอนเราขึ้นไปผมว่าขึ้นไปบันไดนั้นน่ะก็จะใจหายนะแบบไม่รู้ตอนนั้นไม่เคยไป
เมื่อไหร่จะถึงสักที
นะใจหายโอ้ยจะต้องออกจากบ้านแล้วเหรออะไรเงี้ย
ใช่ปีสามสามก็กลับมาบริษัทก็ขยายปั๊มน้ำมันไปเริ่มทำแล้วนะก็มีผู้บริหารมืออาชีพมาทำไปเรื่อยๆตอนนั้นก็กำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์หลักทรัพย์
อืม ครับ พี่อยู่กี่ปีแล้วค่อยถึงเข้าตลาดครับพี่
ผมก็ตั้งแต่ปีสองศูนย์มาเข้าปีสามสาม
สิบ
สิบสามปี
สิบสามปีอ่า
ใช่สมัยนั้นก็คือเขาเขาเตรียมตั้งตั้งไข่จะเข้าตลาดแล้วก็เบื้องต้นก็บอกคุณอาคุณพ่อไปเรียนรู้งานเริ่มแรกของเราเลยคือคลังน้ำมันของเราเนี่ยที่อยู่สุราษฎร์ธานีไปเริ่มที่นั่นเลยก็ไปเป็นผู้จัดการคลังที่โน่นเราเริ่มทางใต้ก่อนไงเราก็มีเครือข่ายเป็นสิบกว่าปั๊มก็ไปดูแลเข้าตลาดสมัยนั้นจำได้นะหุ้นบริษัทน้ำมันมีแม่ไม่รู้เคยได้ยินว่าแม่ชม้อยแม่ชม้อยเป็นหุ้นที่แชร์ลูกโซ่ที่หลอกเงินคนไปเยอะ
อ๋อ ครับ อืม อ่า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 อา
พอของเราจะเข้าก็มีปัญหาแรกๆว่าเอ๊ะจะเป็นแบบเดียวกับแชร์แม่ชม้อยหรือเปล่าแต่ของเราทำจริงมีปั๊มน้ำมันจริงมีคลังจริงอะไรพวกนี้เราเข้าตลาดปีสามสาม
อ๋อ วันที่เข้าตลาดปีสามสามอ่ะสิบกว่าปีอ่ะตอนนี้คือธุรกิจน้ำมันขยายไปกี่สาขาแล้วครับพี่
ยี่สิบกว่าปั๊มเองยี่สิบกว่าปั๊มเองไม่เยอะไม่เยอะเพราะว่าเราจุดประสงค์เข้าตลาดเพื่อจะระดมทุนมาขยายจากทุนจดทะเบียนห้าล้านมันก็เพิ่มไปเป็นร้อยกว่าล้านเข้าตลาด
ยี่สิบเอง ผมก็ไม่เยอะเนาะ อ่าลงทุนมาขยาย จากยี่สิบสาขาในวันนั้น
ก็เติบโตไปเป็นร้อยสามสิบกว่าสาขาใช้เวลาสักห้าหกปีแล้วก็มาเจอ วิกฤตต้มยำกุ้งปีสี่สิบ
ยำกุ้ง อ๋อโอ้ทุกคนโดนหมด
โดนหมด
ผมว่าวันนั้นพี่เอกน่าจะเป็นผู้บริหารหลักเต็มตัวแล้วใช่ไหมครับ
อ่าก็เป็นรองกรรมการผู้จัดการ
อ๋อยังตอนนี้ยังเป็นรองอยู่
อ่าเป็นรองกรรมการผู้จัดการสายงานปฏิบัติงานอ่า
อ่าแล้วแต่ว่าทุก อ่าแล้วเป็นยังไงบ้างครับความหนักของช่วงนั้น
ก็ปรากฏสี่สิบ หนักก็คือหนักเพราะว่าเราเนี่ยที่บอกอยู่แล้วเรานำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศจากสิงคโปร์มาขายเรานำเข้าเป็นเงิน ยู เอส แล้วก็มาขายน้ำมันเป็นเงินบาทก็ enjoy ไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยจนวันหนึ่งอยู่ดีก็ devalue เราซื้อน้ำมันมาลิตรหนึ่งเงินบาทสามสิบกว่าบาทต้องไปจ่ายคืนเขาที่ห้าสิบห้าบาทเกินครึ่งแล้วน้ำมันมันขายไปหมดแล้วเพราะเครดิตไงน้ำมันมีเครดิตถึงเวลามาจ่ายคืนเงินมันก็เหมือนหายไปครึ่งนึงอ่ะสมัยนั้นก็คงทราบก็วิกฤตก็บริษัทก็ล้มกันเยอะเพราะการ devalue เนี่ยตั้งแต่ปีสี่สิบมาสภาพคล่องอะไรเราก็หายเพราะว่าเงินที่ส่วนใหญ่มันเสียไปกับการที่ต้องจ่ายเงินแล้วอันนั้นก็เบื้องต้นตอนแรกก็คือจะแนะนำดีหรือไม่ดีก็คือต้องเบี้ยวแบงก์ก่อน
อ่า อ่า ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
โอเคก็จะเรียกว่าอะไรนะพักชำระหนี้ใช่ไหมพี่
พักชำระหนี้กับแบงก์ก่อน
อ่าใช้ระยะเวลานานแค่ไหนกับพี่กว่าที่แบบกลับมาได้
โอ้โหนานมากจากปีสี่สิบ มาจริงๆเนี่ยวิกฤตมาตั้งแต่ สี่สิบ จนถึงปี สี่สิบห้า เนี่ยมีปัญหาตลอดเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ขาดสภาพคล่องเจ้าหนี้ก็ทวงมาฟ้องกันไปฟ้องกันมาจนจำได้สุดท้ายคือเจ้าหนี้ต่างประเทศเราเนี่ยปี
ครับ
สี่สิบห้า วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปี สี่สิบห้า เนี่ยจะตัดสินว่าเราแพ้คดีหรือชนะคดีตอนนั้นก็พอดีกรรมการผู้จัดการคนเก่าเกษียณบอร์ดก็บอกก็เป็นเลยวันที่หนึ่งมกราตอนนั้นก็มีอีกท่านหนึ่งผู้ใหญ่ก็บอกให้เราเป็นเลยก็บอกเอ้ยเดี๋ยวรอตัดสินก่อนได้ไหมเนี่ยเพราะถ้าตัดสินมาแพ้เนี่ยสงสัยบริษัทจะแย่นะบริษัทจะเหนื่อย เขาเป็นหนี้ประมาณ ห้าหก ล้านเหรียญตอนนั้นก็ประมาณไม่เยอะนะสมัยนั้นก็ประมาณสักสามร้อยล้าน
ห้าหกล้านเหรียญ เยอะครับพี่อืม
สมัยโน้นนะเราก็บอกว่าเออถ้าตัดสินมาแล้วแพ้แล้วทำไงผมรับตำแหน่งเดือนหนึ่งก็เสร็จเลยนะ
ครับ โอเค <laughs> โอเคโอเคใช่ใช่ใช่
เขาก็บอกโอเคไม่เป็นไรก็รับไปก่อนวันที่หนึ่งเราก็ไปก็ตามที่คิดเพราะเราไปไปสังเกตการมาตลอดแล้วหลังจากนั้นกลับมาก็มาผมก็มาเสนอเลยบอกว่าไอ้ไอ้อย่างเงี้ยนะเขาคงไม่ฆ่าให้เราตายหรอกเราเจรจาดีกว่าแต่หลายความเห็นก็บอกไม่เป็นไรเจ้าหนี้ต่างประเทศไม่ต้องจ่ายก็ได้มันจะทำอะไรเราได้
ครับ อืมอืม อืม อืม อืมอืมอืม
ผู้ใหญ่บางคนเขาคิดอย่างนั้นนะแต่เราบอกเอ้สุดท้ายเราเป็นหนี้เขาจริงหรือเปล่าถ้าเป็นหนี้จริงเราก็ควรจะต้องจ่าย
อืม อืม แล้ววันนั้นที่พี่ขึ้นเป็นกรรมการผู้จัดการความรู้สึกคือยังไงพี่
โอ้โหหนักเลยต้องบอกนะตอนนั้นอายุสามสิบเจ็ดแต่มาเจออย่างนี้บอกโอ้โหมาเจอสถานะคือบริษัทเนี่ยนะธุรกิจทำธุรกิจเนี่ยผมบอกอย่างหนึ่งเลยนะขาดทุนไม่เป็นไรถ้ามีสภาพคล่องแต่ถ้าขาดทุนด้วยไม่มีสภาพคล่องด้วยเนี่ยไปยากตอนนั้นก็ยังดีเราขายน้ำมันไงน้ำมันก็มีเงินเข้ามาทุกวันเราก็ต้องหมุนกันไปเรื่อยๆทำหมุนกันไปเรื่อยๆตอนนั้นนะแบบไทยกันมากจนขนาดว่าจะซื้อเครื่องโปรเจคเตอร์ที่ฉายส่องสมัยนี้ก็ไม่ทันแล้วสมัยนี้ฉายเป็นเครื่องโปรเจคเตอร์สมัยนั้นแพงนะเครื่องละแสนหนึ่งมาแทนในแผ่นกระดาษนี่ไม่ทันหมดแล้วรุ่นใหม่ๆ
คิดว่ายังไงพี่ อ่า อืม อ่า ครับไม่ไม่ทันครับ
<laughs> ที่เขียนเขาเรียกว่าแผ่นใสอ่ะที่วางวาง
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่าอ่า
ปิ้งปิ้งปิ้งแต่ซื้อยังบอกต้องคิดให้ดีนะแสนหนึ่งนี่แบบควรจะจ่ายหรือเปล่าหรือเราใช้วิธี old fashion อันนั้นเนี่ย
เขียนเอา แล้วพี่เอกก็เลือกอันหลังใช่ไหมไม่ต้องซื้อ
ซื้อซื้อซื้อ
ซื้อโอเคครับพี่
แล้วเราก็ทำไปแต่ว่าธุรกิจเนี่ยมันโชคดีที่บอกมันเป็นธุรกิจน้ำมันที่แบบมีการซื้อมาขายไปมีเงินเข้ามาตลอดมี demand
อืม
ตลอดอยู่แล้วมันไม่เหมือนสินค้าบางอย่างพอไม่มีคนซื้อเนี่ยคือคุณจบเลยนะคุณขายไม่ได้เลยนะเราก็ใช้ช่วงเวลานั้นโอ้โหหลายปีอะอยู่แบบรายได้เรายังไม่รู้เป็นยังไงถูกไหมแต่รายจ่ายเนี่ยเราคุมได้คือคุมรายจ่ายแบบเข้มงวดจริงๆเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะตัวใหญ่ตัวโป่งอะไรไปบ้างเราคัดแบบจริงๆว่าเราอยู่ในสภาวะ
อืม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  อ่า
survival โอ้โหตัวรอดแบบหนักไปปีสี่ห้ามากว่าจะฟื้นจริงๆเนี่ยเกือบปีห้าสิบนะนะโชคดีที่เรา list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
มันมีจังหวะที่สามารถเอาหุ้นไปทำอะไรได้ทางสถาบันการเงินเขาก็ช่วยเรา
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งครับพี่
Never give up ไม่ว่าทำอะไรเราไม่ยอมแพ้แต่นอกจาก Never give up แล้วเราก็ต้องมีความรอบรู้ในธุรกิจด้วยไม่ใช่ว่าหัวชนฝาอย่างเดียวอย่างนั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นดื้อไปเราต้องมีความรอบรู้มีการตัดสินใจที่ดี
อ่าไม่ได้ ถูกต้องครับ
และอีกอันหนึ่งที่แรงบันดาลใจอย่างแรงคือตอนแรกไปเจรจา
ครับ
ทางโน้นเจ้าหนี้เป็นฝรั่งเศส มัน transfer ไปเป็นฝรั่งเศสแล้วนะหมายถึงมูลหนี้
ครับ ครับ
มันบอกโอ้บริษัท you เนี่ยเหรอพูดภาษาหยาบไม่รู้ piece of shit เอาหุ้นมาให้เนี่ยไม่ให้หรอกไม่ต้องไม่ต้องเจรจาเพราะฉะนั้นมันบอกไม่ต้องเจรจากลับไปเลยมันหยิบแฟ้มขึ้นมาเนี่ยมันฟาดบนที่โต๊ะบอกมันถือว่ายังไงก็ไม่ฟื้น
อ๋อ fail แน่นอน
fail แน่นอนนั้นไปที่สิงคโปร์นะโอ้ยนั่นก็แบบเราก็คิดแบบโอ้โหให้มันพูดอย่างนี้เลยเว้ยเราก็ทำมาดีๆนะจะมาคุยดีๆโชคดีไปไปมาๆมันก็เปลี่ยนคนเพราะผมว่า
ครับ
attitude แบบนั้นผู้บริหารไม่ได้หรอกคนจีนมาใหม่นี่คนละเรื่องเลยคนสิงคโปร์มาใหม่นี่บอก
ครับ
บินมาเจรจาเลยบอกคุยกันให้ you ชำระเท่าไหร่รู้สึกยังไงก็ตรงทางเราก็คุยตรงไปตรงมาให้เราจ่ายได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้เขารับหลักการมาปุ๊บ
ครับ
หุ้นที่มันเปลี่ยนจากเป็นหนี้เยอะๆเนี่ยมันกลับมาพอเขาแปลงหนี้ทำอะไรเป็นทุนเสร็จเนี่ยมันก็กลับมามีทุนมีอะไรมันก็เดินได้ ก็เป็นที่มาว่าทำไมเราเดินมาได้พอกลับมาได้ปีห้าสิบมาห้าสิบสองเราก็เริ่มไปซื้อกิจการคนอื่นบ้างแล้วกิจการ
ครับ
เอ็น จี วีแก๊สสำหรับใช้ในรถยนต์อ่า
ใช่ไหมพี่ อ่า
แล้วก็ขยายเรื่อยแล้วแล้วพอปีห้าห้านี่เป็นก้าวใหญ่ของเราเลยเพราะตอนนั้นเรามีร้อยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปั๊มเองนะ
ครับ
เราก็มาซื้อกิจการของปิโตรนัสเมื่อปีห้าห้าซึ่งปิโตรนัสเนี่ยก็คือยักษ์ใหญ่จากมาเลเซียเราก็ take มาประมาณร้อยปั๊ม
อืม
ก็ทำให้เราก้าวขึ้นมาเป็นสองร้อยกว่าปั๊มนั่นคือจุดก้าวเลยหลังจากนั้นพอได้ปิโตรนัสมาเนี่ยธุรกิจอื่นมันก็เข้ามาเยอะเพราะเขามีธุรกิจ
อ่า
partner มีอะไรเยอะแยะเลยกับเราที่เดิมเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ ครับ
susco เป็นปั๊มขายน้ำมันอย่างเดียวสมัยนั้นนะไม่ไม่มีอย่างอื่นเลยเราจะนึกไม่ออกหรอกคนรุ่นใหม่ว่าแต่ก่อนปั๊มน้ำมันคือเติมน้ำมันอย่างเดียวอ่าเดี๋ยวนี้มันมีร้านกาแฟมีร้านนวดมีทุกอย่างหมด
อืม มีร้านกาแฟ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่า ครับคือในภาพของคนไทยที่เห็น susco ความเติบโตมาตั้งแต่แรกนะครับผมว่าคนไทยอาจจะคุ้นชินว่า
อืม
susco ในส่วนใหญ่ก็จะอยู่ต่างจังหวัดสาขาแรกสุราษฎร์ใช่ไหมครับแล้วขยับขยายมาที่กรุงเทพเข้ามาจากต่างจังหวัดมากรุงเทพเนี่ยแล้วขยายต่อไปได้ยังไงอะไรเป็นเป็น planning ของพี่ครับพี่เออ
ใช่ อืม โอเค ก็ต้องเรียนว่าตอนแรกที่บอกเริ่มจากสุราษฎร์เพราะว่าเรามีคลังน้ำมันที่สุราษฎร์ที่สงขลาแล้วก็เราได้พันธมิตรกับโมบิลนะช่วงนั้นเนี่ยโมบิลเขาขีดจำกัดจากกรุงเทพออกมาเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรห้ามทำปั๊มยี่ห้อซัสโก้เขาบอกว่าตรงนั้นให้ทำตามโมบิลของเขาเลยสมะ
ครับ อืมอืม ครับ อ๋อ มันเป็นตาเขา
แต่ที่เหลือนั่นเป็นจอยเวนเจอร์ได้ออกมาข้างนอกทำโมบิลได้เหมือนกันแต่ว่าไม่อยู่ในหนึ่งร้อยห้าสิบฝรั่งฉลาดต้องบอกว่านะตอนนั้นฝรั่งฉลาดแล้วฝรั่งเนี่ยคิดค่า
อ๋อ อ่า อ่าอ่า
fee ค่าแบรนด์เนี่ยตอนนั้นก็คิดเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะฉลาดมากเลยเรานึกไม่ถึงตอนนั้นน้ำมันมันลิตรละหกเจ็ดบาทก็บอกเอ้ยเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็หกเจ็ดตังค์เองไม่ได้เยอะถ้ามันนึกถึงตอนนี้เปอร์เซ็นต์หนึ่งนี่สามสิบสี่สิบตังค์เลยนะเท่ากับค่าการตลาดเยอะเลยก็เป็นสาเหตุที่เราอยู่ต่างจังหวัดพออยู่มาเนี่ยมาถึงผ่านไปสิบปีหลังจากเซ็นสัญญาเขาก็บอกว่าเออเราขอ
น้อย
terminate ดีกว่าเพราะว่าดูว่าเขาก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรมากเท่าที่ควร นั่นก็คือสาเหตุว่าทำให้เราปลดล็อกไอ้ตรงว่าเข้ามากรุงเทพปริมณฑลไม่ได้ เราก็เริ่มหาที่บ้างในกรุงเทพปริมณฑล
Fundamental ของธุรกิจคือรากฐานของธุรกิจจริงๆอ่ะอยู่บน owner ถ้า owner มีความสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ออกธุรกิจก็ไปได้
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่จำเป็นต้องใช้ใคร ไม่จำเป็นต้องพึ่งใครหรอก ถ้า owner เข้าใจนี่จุดนี้สำคัญมากเลยซึ่งผมว่า
สำคัญ
Susco เองอะ transform มาจากจุดนั้นมาถึงจุดนี้ด้วยวิธีการนี้เลยครับผม
เพราะว่าเขาอยู่เมืองนอกเขาก็ไม่รู้ตลาดเราแต่เขารู้ว่าวิธีทำยังไงก็จะได้เปรียบเดิมก็คือเราเน้นว่าไอ้คุณภาพมันต้องดีอยู่แล้วเพราะเราไปจอยกับเขามาใช่ไหมแต่ไอ้สำคัญเนี่ยก็คือเรื่อง
อืม อ่า
location เรื่องการบริการความสะดวกสบายเพราะเราคิดว่าโอเคคนออกมาเนี่ยก็อยากเติมปั๊มที่สะดวกใกล้บ้านและคุณภาพเชื่อถือได้เราก็เลยยึดตรงนี้มาตลอดเราก็เริ่มเข้ากรุงเทพแต่ณตอนนั้นเนี่ยบอกว่ากรุงเทพเนี่ยแพงมากที่ดินอะไรแพงมากขยายใช้เวลาสี่ห้าปีก็ยังขยายได้น้อยนะเข้ากรุงเทพได้ประมาณสิบกว่าแห่งเท่านั้นเองแล้วราคาเหมาะสมไหมคือไม่ใช่ว่าไปซื้อที่แพงๆแล้ว
ความสะดวกสบาย อืม อืม ใช่ไหมครับ อ่า อ่า อ่า
return มันไม่ได้แต่อันนั้นก็ผิดไปอย่างนะถ้าซื้อไว้เนี่ยตอนนี้ก็รวยทุกแปลง
อ่า ครับ โอเคครับ
พอเสร็จแล้วเนี่ยเรามาได้ก้าวใหญ่ที่บอกเราก็ไป take ไอ้ปิโตรนัสเนี่ยอันนั้นตอบโจทย์เลยเพราะว่าเราตอนนั้นเรามีปั๊มทางใต้ทางเหนือทางอีสานกรุงเทพเนี่ยมีอยู่สิบกว่าแห่งนั่นเองแต่ปิโตรนัสเนี่ยเขามาหลักคือเขามากรุงเทพปริมณฑลเลยเขามีอยู่เก้าสิบกว่าสาขา
ครับ ครับ อ่า อ่า ก็
ซื้อมาปุ๊บเราเสียบเลยตรงนี้ปุ๊บ
ครับ
กลายเป็นว่าเราปั๊มกรุงเทพเยอะที่สุดเลยเมื่อเทียบกับอัตราส่วนนะตอนนั้น
อืม ครับ
นี่ก็คือที่มาว่าทำไมเรามีกรุงเทพมาเยอะแล้วเราก็มี partner ต่างๆเข้ามา
น่าจะเป็นจุดสำคัญเลยที่ทำให้แบบ Susco เดินทางมาถึงวันนี้แล้วผ่านพ้นวิกฤตมาได้ใช่ไหมครับพี่คือทำอะไรคือต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้เนาะ
ถูก
เพราะว่าทุกวันนี้ผมว่าเด็กๆหรืออะไรก็แล้วแต่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการ
อ่า
ทุกคนก็อยากจะอยากจะมีตังค์อยากจะรวยกันหมดแหละ
ใช่ทุกคน
นะ แต่ว่าพอเราไปเห็นเขาทำอะไรก็จะทำแล้วก็ไม่ค่อยศึกษา พอไม่ศึกษาปุ๊บ
อืม
fail เริ่มต้นใหม่ fail เริ่มต้นใหม่อยู่วงจรจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าจริงจังกับมัน
ใช่ใช่
ผมว่ามันอาจจะ fail แหละ แล้วก็กลับลุกขึ้นมาแล้วก็สู้ต่อบนเส้นทางนั้นไปเรื่อยมันจะสำเร็จก็ได้ แต่
ถูก
คนส่วนใหญ่ก็คือจะเลิกณวินาทีที่เดินชนกำแพงแรกแล้ว
บางคนคิดว่าเอ้ยอยากไปเร็วอยากรวยเร็วก้าวกระโดดไปเลยแต่พอถอยมาลืมกับคนที่เขาค่อยๆไปเนี่ยผมว่าสุดท้ายผ่านเวลาผ่านไปเนี่ยคนที่ค่อยๆไปมันก็แซงคนที่ไปอย่างเร็วแล้วหกล้มไปตลอดทางนะ
วันนี้ Susco มีกี่ปั๊มแล้วพี่
ตอนนี้ก็มีสองร้อย หกสิบสอง เปลี่ยนแปลงไปเยอะคือ สองร้อยหกสิบสอง เนี่ยเพื่อที่บอกเราปรับตัวตามสภาวะเศรษฐกิจนะ
อืมอืมอืม
เรามีปั๊มไซโนเปกอยู่ในนี้ด้วย ยี่สิบสี่แห่ง
อันนี้มาร่วมทุน
เขามาร่วมทุนก็คือบริษัทปิโตรนัสที่เราซื้อมาเนี่ย
เปลี่ยนชื่อ
เราขายเขาไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
พร้อมกับปั๊ม ยี่สิบสี่ ปั๊ม ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าร่วมทุนคนละครึ่ง อันนั้น ยี่สิบสี่ แห่ง แล้วเราก็ transform ปั๊มทั้งเหนือทั้งอีสาน ซึ่งเราคิดว่าตอนนั้นเนี่ยเราขยาย เพราะเราผิดไปข้อตอนนั้นเราอยากมีปั๊มทั่วประเทศ แต่จริงๆลืมไปว่าจริงๆมันควรจะมีปั๊มเป็นกระจุกอยู่ที่หนึ่ง ซึ่งโลจิสติกสะดวก ควบคุมดูแลง่าย อยากจะพูดขึ้นมาอ๋อซัสโก้เหรอ มีทุกจังหวัดในประเทศไทย ความคิดนั้นผู้ใหญ่คิดอย่างนั้น แต่พอสุดท้ายมามันไม่ใช่
อ่า
เพราะว่าเรามารู้ว่าจริงๆมีกรุงเทพหรือมีจังหวัดหนึ่งแล้วเราอยู่รอบๆในจังหวัดนั้นดีกว่าเราก็
ครับ
convert มาตอนหลังจะเห็นว่าเราเน้นในกรุงเทพปริมณฑลเป็นหลักเพราะว่ายอดจดทะเบียนรถยนต์ในกรุงเทพเนี่ยเยอะที่สุดเมื่อเทียบกับทั่วประเทศ
ครับ เยอะเยอะสุด
ส่วนทางเหนือทางอีสานก็ขายได้เติบโต เราตอนนี้เราเปลี่ยนแบรนด์เป็นบางจาก แต่ภายใต้เรา operate นะ เราเป็นคนบริหาร
คือบางจากก็วันนี้ก็เป็นของซัสโก้ใช่ไหมครับ
เขาเป็น strong แล้ว เฉพาะส่วนปั๊มบางจากที่อยู่ทางเหนืออีสาน
อ๋อ
บางส่วนเนี่ยจะเป็นของเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเขา
อ๋อ
ในภาคที่เขาแข็งแรงทางเหนือทางอีสาน
อ๋อตอนนี้เริ่มจะเปลี่ยนยุคจากน้ำมัน
ใช่
แล้วเป็นไฟฟ้าแล้ว susco ปรับตัวอย่างไรครับ
คืนนี้ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นเมื่อก่อนโควิดและหลังโควิดนิดนึงเนี่ยเรามีความคิดว่าได้ยินมาตลอดตอนนั้นเรื่องรถยนต์ไฟฟ้า
อ่าใช่ ครับ
คนก็มาบอกว่าเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าจะมา disrupt ธุรกิจน้ำมันนะเตรียมตัวกันยังไง
อืม อืม
ก็มาคุยกันในผู้บริหารกันหลายๆท่าน brainstorm กันแล้วก็บอกอ้าวไอ้สิ่งที่มา
อืม
disrupt เราคือรถไฟฟ้า
อืม
ทำไมเราไม่ไปขายรถไฟฟ้าเลยล่ะเราก็คิดมาก็หามาหลายยี่ห้อนะ
ครับ
จริงๆก็ไปหามาหมดดูมาที่จีนอะไรบอกโอ้โหยี่ห้อมันก็ไม่ work นะสุดท้ายมาได้ทาง
ครับผม
บี วาย ดี เราได้ยินมาว่า บี วาย ดี เป็นแบรนด์เบอร์หนึ่งที่จีนก็พอดีมี channel รู้จักกัน
อืม
ก็เลยเลยได้เข้าไปได้เป็น dealer เขาได้ไปทำธุรกิจ บีวาย
อ๋อ
ดี
ก็เลยจัดการมาเป็น dealer ของ บี วาย ดี จนถึงวันนี้
ใช่จนถึงทุกวันนี้
อ่า
แล้วก็มีหนึ่งโชว์รูมซึ่งเป็นรถตู้เป็นเดนซ่าซึ่งเป็นหนึ่งใน บี วาย ดี เหมือนกัน
อ๋อเดซ่าของ บี วาย ดี
บี วาย ดี ก็มี สิบเอ็ด โชว์รูมก็เป็นที่มาว่าไอ้สิ่งที่มา
ครับ
disrupt เราเนี่ยเราก็ไปทำมันซะเลยเพราะมันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราแล้วเรามี
อ่า
location อยู่แล้วปั๊มน้ำมันของเราเนี่ยจุดแข็งของเราก็คือส่วนใหญ่เป็นที่ดินของเราเราก็บอกเออในเมื่อมีปั๊มน้ำมันเราก็สร้างโชว์รูมใกล้ๆปั๊มก็ได้ก็ลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนไปด้วยคอนเซปต์เราก็คือปั๊มเราเนี่ยที่ดินเป็นของเราอยู่แล้วเราก็เติมตรงนี้เข้าไปแต่คอนเซปต์ที่ดีก็คือ Susco Square เนี่ยเพราะมันมีสิ่งบริการอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายมันเหมาะสำหรับรถไฟฟ้ามากเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมาชาร์จไฟทิ้งมันต้องกินเวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาที
อ่า
นี่คือคอนเซปต์ของเราว่าเราอยากมีที่ชาร์จเป็นลักษณะอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าธุรกิจอย่างที่เมื่อกี้เป้บอกนะมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนี่ยเราก็ต้องศึกษาและเรียนรู้อย่างที่ช่วงนั้นว่าทำไมเราเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าเรามาขายรถไฟฟ้าเนี่ยก็เพราะว่าเราศึกษาแล้วว่ารถไฟฟ้าจะเป็นเทรนด์ในอนาคตอีก
อืม ครับ
สามถึงห้า ปีซึ่งรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะประกอบด้วยอะไรก็ที่มีจุดชาร์จไฟ ที่สำคัญมีอันถ้าเป็นไปได้ไอเดียที่สุดตอนนี้เราก็ทำอยู่นะมี solar roof ด้วย
ครับ
เอาไฟจาก
อืม
solar roof มาชาร์จไฟให้รถไฟฟ้า
อ่าครับผม
นะอันนี้ก็เป็น community ครบวงจรแต่หลังจากรถไฟฟ้าเนี่ยธุรกิจน้ำมันเนี่ยก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า มัน generate เงินสด เราก็เลือกมองหาว่าเราจะไปทางธุรกิจไหน ซึ่งก็ไม่จำกัดอยู่ว่าต้องทำแต่รถยนต์ไฟฟ้า เราอาจจะไปทำธุรกิจอื่นก็ได้
อืม
ที่เราเห็นแล้วว่ามันเป็นประโยชน์กับองค์กรทำแล้วมีผลกำไร สามารถตอบแทนผู้ถือหุ้น หรือคนที่อยู่ข้างเคียงอะไรได้นะฮะ
อ่าวันนี้แหละใครถือหุ้น susco อยู่ครับ บอกได้เลยครับว่าเก็บไว้นะครับ ขึ้นจะขึ้นอีกแน่นอน
ครับน้ำมันถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่สุดท้ายมันก็ค่อยๆลดไปเรื่อยๆ สุดท้ายสมมติไปถึงปี สามสิบเนี่ยเกิดรถยนต์ไฟฟ้ามาแทนที่ไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำมันมันก็ต้องหายไปประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติเคยขาย สามแสนสี่แสน
อ่า
มันก็จะเหลือครึ่งหนึ่งคิดเอาแบบง่ายๆ
อ่า ใช่ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งณตอนนั้นมันก็ไม่น่าจะอยู่ได้แล้ว เราก็ต้องพยายามหาธุรกิจใหม่เข้ามาเสริม แล้วทางปั๊มที่มีอยู่ก็ต้องปรับตัวให้มันเหมาะสมว่าส่วนไหนที่ควรจะอยู่ส่วนไหนที่ควรจะเปลี่ยน เรื่องแรกก็คือภาพลักษณ์โลโก้อะไรพวกนี้สมัยนั้นเราก็คิดว่าไอ้เรื่อง marketing เรื่องอะไรเนี่ยเราก็ต้องจ้างผู้รู้หน่อยนะเราก็มีคนมาแนะนำมาบอกไอ้เนี่ยมัน look age แล้วมันอยู่มาหลายปีแล้วควรจะทำ revise อะไรหน่อยตั้งแต่เรื่องโลโก้เรื่องอะไรพวกนี้ก่อนไอ้เบื้องต้นก่อนก็ไปทำ market survey แล้วก็มา brainstorm ภายในว่าเออเราควรจะไป direction ไหนก็เกิดมาก็คือเอ้ยเปลี่ยนโลโก้เปลี่ยนอะไรหน่อยแล้วก็ไอ้ธุรกิจน้ำมันอย่างเดียวที่มีแต่ปั๊มน้ำมันเนี่ยมันไม่ work ในธุรกิจปัจจุบันแล้วนะมันต้องหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาด้วยแล้วสุดท้ายเลยถึงมาตกผลึกว่าทำไมเราถึงมาเป็น
หมด
Susco Square โดยการมีลูกค้ารายใหญ่ๆรอบกันและปั๊มน้ำมันเป็นเพียงส่วนเดียวเท่านั้นเอง
เรามี Susco Square อย่างเงี้ยกี่ที่แล้วครับพี่
ตอนนี้ก็มีสี่แห่งแล้วจะมีตัวใหญ่ที่จะเปิดตัวที่สี่เนี่ยอยู่ที่ปิ่นเกล้าเพราะว่านี้ก็คือที่บอกว่า transform มาเนี่ยมันเพื่อหลีกเลี่ยงจากการที่ผมเรียนไปเมื่อกี้เรื่องรถยนต์ไฟฟ้าด้วยในเมื่อน้ำมันจะน้อยลงเนี่ย
ครับ
ถ้าเราขายน้ำมันอย่างเดิมอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เราก็ต้องหาธุรกิจอื่นก็คือ
อืม
non oil เข้ามาพอ non oil เข้ามาจะทำไงให้แบรนด์เราดูดี
อืม
มันก็ต้องเลือกแบรนด์ใหญ่ๆถูกไหมที่ดังๆอย่างที่เรามี Starbucks เค เอฟ ซี พวกนี้เขาเป็นแบรนด์อินเตอร์อยู่แล้วพอเข้ามากับเราเนี่ยมันก็ช่วยดึงแบรนด์เรามาหรือลอสันที่เข้ามา
อื ม
คนเข้ามาสะดวกมาซื้อของมาจอดรถมาใช้ชีวิตอย่างง่ายๆโดยไม่ต้องกังวลเรื่องจะไม่มีที่จอดรถ
อืม
ร้านค้าต่างๆครบครันนะส่วนการเติมน้ำมันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่ในนี้ต้องตอบโจทย์ทุกอย่างนะจากเดิมที่ปั๊มน้ำมันประมาณ สองสาม ไร่อันนี้ก็จะเป็นแปดเก้า
อ่า
ไร่
อ่าอ่า
แล้วมีสุกี้ตีน้อยซึ่งบางคนแรกๆก็งงว่าสุกี้ตีน้อยมาอยู่ในปั๊มด้วยแต่จริงๆเนี่ยปั๊มมันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
คนมา ครับผลตอบรับครับพี่
แห่งแรกคือเราที่พุทธบูชาที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยก็บอกดีมากเลยแรกๆเปิดเนี่ยเขาบอกโอ้โหเหมือนโอเอซิสของย่านนี้คือเดิมแถวนี้ต้องบอกว่าแถวฝั่งธนไม่มีอะไรที่เป็นลักษณะแบบนี้เลยก็ต้องบอกผลตอบรับมันเป็นผลพลอยได้ด้วยไอ้ธุรกิจตรงที่เข้ามาอยู่กับเราก็
ครับ ครับ
happy ไอ้ส่วนน้ำมันที่เดิมเคยขายอยู่
อืม
สองแสน ลิตรมันก็เพิ่มมาเป็น สามแสน กว่าลิตรโดยปริยายนะฮะก็คือคนมาเห็นก็สะดวก
ใจนะ เออ
เออดูดีเนี่ยอย่างนี้น้ำมันก็ต้องโอเคอยู่แล้วเติมได้ภาพลักษณ์ใหม่เราตั้งไว้สี่มุมเมืองปีนี้ก็ครบสี่มุมเมืองอยู่แล้วเพราะว่าเรามีทั้งทางเหนือภาคตะวันออกตะวันตกนะฮะเราครบสี่มุมเมืองแล้วต่อไปเราก็จะมาดูปั๊มที่ไหนที่มันเหมาะสมแต่มันจะมาได้ก็ต้องมี
ครับ อืม
location ที่เหมาะสมเนี่ย
โลเคชั่นต้องดีด้วย
ใช่เราก็ plan เนี่ยถ้าทำได้ก็ปีละสองแห่งเพราะว่ามันใช้เงินลงทุนเยอะแห่งหนึ่งร่วมร้อยล้านนะยังไม่รวมค่าที่ดินอันนี้ก็เลยก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันไม่เหมือนปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันลงปั๊มหนึ่งก็ประมาณสิบล้านสเกลมันต่างกัน
ไม่รวมที่ไง มีภาพอย่างอื่นไหมครับนอกจาก Susco Square แล้วเนี่ย
อันนี้คือหัวใจของการทำปั๊มน้ำมันเลยนะก็คือธุรกิจจริงๆเราอยู่ในธุรกิจบริการเพราะน้ำมันเนี่ยผมบอกว่าทุกยี่ห้อเนี่ยคุณภาพใกล้เคียงกันมาตรฐานอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะแต่ว่าการบริการต่างหากที่เราต้องพยายามเน้นพยายามปรับปรุงคุณภาพการบริการของพนักงานหน้าร้านโดยของเราจะแตกต่างที่อื่นอย่างนึงคือเราจ้างเป็นพนักงานประจำบางที่เนี่ยเขาอาจจะเป็นลูกจ้างชั่วคราวอะไรเงี้ยแต่เราพนักงานประจำมี
อืม
career path ให้เขานะทำมาถึงจะขึ้นเป็นกัปตันขึ้นเป็นผู้จัดการยังได้
Susco เองเนี่ยก็คงจะมองไปในระยะยาวหรือ sustainability ของธุรกิจแล้วอะตั้งแต่แรกคือตั้งแต่การจ้างงานแล้วว่าคนที่มาทำงานกับเรา
อืม
แม้กระทั่งเด็กปั๊มเนี่ยก็มีการเติบโตของ career path ของเขาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเองผมว่าขนาดนี้
ใช่
Susco ยังมองในระยะยาว Susco ก็คงมองอยู่ว่า sustainability ของธุรกิจ Susco นั้นเป็นอย่างไร
ก็เรื่อง sustain เนี่ยก็สำคัญคือมันจะต้องเกี่ยวกับกลุ่มที่เราเกี่ยวข้องด้วยถูกไหมอย่างกลุ่มพนักงานอย่างเงี้ยเราก็อย่างที่บอกมีการจ้างงานมีการจ้างคนจากพื้นที่ใกล้เคียงสถานีบริการของเราเพื่อสร้างงานให้ชุมชนแต่ sustain ที่เราทำได้ใกล้ที่สุดของเราก็คือส่วนของพนักงานของเราอันนี้เราจะดูแลได้ใกล้ชิดที่สุดอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องที่บอกว่าต้องคืนสู่สังคมด้วยไม่ใช่เราทำธุรกิจกำไรอยู่อย่างเดียว
อ่ะ ครับ อืม ครับ
แล้วสังคมรอบข้างแย่เราก็เลยมีโครงการของเราคือโครงการเทวดาตัวน้อยเนี่ยมอบทุนการศึกษาให้ปีละสิบสองทุนให้กับโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆปั๊มน้ำมันของเราเพื่อให้เขา relate ได้ว่าอีกหน่อยเขาเติบโตมาเด็กที่นี่เติบโตมาอ๋อเรารู้จักปั๊มนี้นะเขาเคยมาทำกิจกรรมกับเรามามอบทุนอะไรให้เราเราก็เลยเรียกโครงการนี้ว่าโครงการเทวดาตัวน้อยก็เป็น
ครับ
ซี เอส อาร์ อย่างหนึ่งของเรานะเป็นอย่างหนึ่งอย่างอื่นก็อาจจะสนับสนุนเรื่องน้ำดื่มเรื่องอะไรพวกนี้ให้กับสิ่งที่ปั๊มอะไรที่อยู่รอบๆเรา
ทำไมถึงอยากให้ความสำคัญการศึกษาครับพี่ครับ
โอ้ก็ต้องบอกว่ากลับไปนิดนึงสมัยคุณพ่อนะเราก็บอกคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือมากเลยนะจบแค่ป
ครับ อืม
สี่ สมัยนั้นเลย
ครับ
แล้วก็มอบโอกาสให้น้องชายคุณคุณอาไปเรียนต่างประเทศพ่อบอกเสมอว่าไอ้พ่อให้อะไรได้ไม่มากนะแต่การศึกษาเนี่ยให้ได้เต็มที่เลยทรัพย์สินเงินทองอาจจะให้ได้ไม่มากแต่ว่าการศึกษาสำคัญเราก็ยึดติดมาตลอดว่าคนที่มีการศึกษาการเรียนรู้มาเนี่ยมันสามารถไปทำอย่างอื่นต่างๆได้มากมายซึ่งเราเห็นว่า
อืม อืม
อย่างเมืองไทยเราเนี่ยคนก็ขาดโอกาสการศึกษาเยอะนะอย่างเด็กต่างจังหวัดอะไรพวกนี้
ครับ เอาละครับเราถามเรื่องธุรกิจไปแล้วเราอยากรู้ว่างานอดิเรกของ ซี อี โอ Susco เนี่ยทำอะไรบ้างครับแน่ๆเลยน่าจะเกี่ยวกับกีฬาแน่นอนเพราะว่าใส่สมาร์ทวอทช์อยู่
<laughs> ผมที่บอกเราต้องแบ่งเวลาเรื่องงาน
ครับ
กับเรื่องเวลาส่วนตัวแล้วก็เวลาทำกิจกรรมด้วยนะก็อย่างทำงานเราก็ทำอยู่แล้วจริงๆมันทำเจ็ดวันแหละเพราะว่ามันรับผิดชอบความรับผิดชอบมันมีอยู่แล้วแต่ว่าหลักๆออฟฟิศอาวก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์วันเสาร์นี่ผมก็วันหนึ่งเลยเว้นไว้สำหรับตีกอล์ฟกับเพื่อนๆวันอาทิตย์บางครั้งมีเวลาก็ตีกอล์ฟกับลูกๆอีกเป้บอกเมื่อกี้ใส่สมาร์ทวอทช์เนี่ยหลักที่ผมเลยคือผมเดินออกกำลังทุกวันวันละหมื่นเก้า
อืม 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 ครับ ครับ หมื่นเก้า
อ่าก็ target ว่าจะครบยี่สิบล้านเก้าภายในปีนี้ก็ สี่ห้า ปีมาแล้วคือมีแรงบันดาลใจมาจากมีผู้ใหญ่เขาบอกว่าถ้าวิ่งไม่ได้เนี่ยก็ลองเดินดูแรกๆทำเนี่ยน้ำหนักน้ำหนักลงนะอย่างเป้ทำแรกๆเจอก็ลดลงไปแต่หลังๆบอกถ้าเดินแบบเดิมเนี่ยร่างกายรู้แล้ว
มันจำแล้วใช่ไม่เคยลง
จำแล้วนี่ก็ต้องเริ่มมีเดินแล้วก็วิ่งวิ่งสักสองนาทีมาเดินห้านาที
อืม สุดท้ายนี้นะครับผมว่า การทำธุรกิจอ่ะมันไม่ได้หวังแค่ผลกำไรเพียงอย่างเดียวเนาะมันจะต้องทำธุรกิจเพื่อโอเคแหละเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวและที่สำคัญที่สุดเลยการยั่งยืนของธุรกิจนั้นเนี่ยจะต้องทำกลับคืนสู่สังคมเพราะฉะนั้นถ้าทำอย่างนั้นได้เนี่ยนั่นแหละคือธุรกิจที่ยั่งยืนนะครับผม
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอกชัยฤทธิ์สิมะโรจน์ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัท susco จำกัดมหาชนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ